เคยได้ยินเสียงร้องไห้โหยหวนในยามค่ำคืนบ้างไหม เสียงนั้นอาจไม่ใช่แค่ลมพัดใบไม้ แต่มันอาจเป็นเสียงของลาโยโรนาตำนานแม่ผู้โศกเศร้าที่ร่ำไห้ถึงลูกในสายน้ำ เรื่องเล่านี้เดินทางข้ามกาลเวลา จากเม็กซิโกสู่ดินแดนอเมริกา เล่าขานถึงหญิงงามนามว่า มาเรีย ผู้มีลูกน้อยสองคน ชีวิตของเธอดูเหมือนจะสมบูรณ์แบบ จนกระทั่งวันหนึ่ง เธอได้เห็นภาพบาดใจ สามีของเธออยู่กับหญิงอื่น ความโกรธแค้น ความผิดหวัง มันถาโถมเข้ามาในจิตใจของมาเรีย จนทำให้เธอตัดสินใจทำในสิ่งที่ไม่มีวันหวนกลับคืน เธอพาลูกน้อยทั้งสองไปที่แม่น้ำและจมพวกเขาลงสู่สายน้ำอันเย็นเยียบ แต่ความโกรธก็จางหายไปเหลือเพียงความรู้สึกผิดที่กัดกินหัวใจ มาเรียสำนึกได้ถึงความผิดพลาดอันใหญ่หลวงที่เธอได้ก่อ และในที่สุด เธอก็จบชีวิตตัวเองลงในแม่น้ำสายเดิม ว่ากันว่าวิญญาณของมาเรียไม่เคยได้ไปผุดไปเกิด เธอต้องทนทุกข์ทรมานกับการกระทำของตัวเอง ร่อนเร่พเนจรริมน้ำ ร้องไห้เรียกหาลูกน้อยที่เธอพรากจากไป แล้วทำไมเรื่องราวนี้ถึงยังคงเล่าขานกันมาจนถึงทุกวันนี้ ทำไมผู้คนถึงยังหวาดกลัวเสียงร้องไห้ในยามค่ำคืน บางทีมันอาจเป็นเครื่องเตือนใจให้เราทุกคนได้ฉุกคิดถึงผลของการกระทำ ความโกรธ ความผิดพลาด และความสูญเสีย ความผิดพลาดอาจเกิดขึ้นได้ แต่สิ่งที่สำคัญกว่าคือ เราเรียนรู้จากมันได้หรือไม่ ถ้าคุณชอบเรื่องราวนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์บอกเล่าความคิดเห็นของคุณ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมฟังเสียงหัวใจตัวเองให้ดี ก่อนที่จะทำอะไรลงไปนะ